สวัสดีครับ มาปบมาปะกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาแหมแล้วนะครับ วันนี้ผมจะปาป้อแม่ปี้น้องไปแอ่วป่านะครับ แอ่วป่าหน้าแล้งนะครับ ไปแอ่วป่าหน้าแล้งว่ามันจะมีหยังพ่องนะครับ จะเจอหยังพ่องนะครับในป่าครับ เฮาไปดูกั๋นเลยนะครับ ว่าเฮาเข้าป่าหนนี้ จะเจอหยังพ่อง หรือว่าบ่เจอหยังนะครับ ไปดูกั๋นเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป๋นหนตางตี้จะเข้าแพะเข้าป่านะครับ แถวข้างตางก็จะมีต้นหน่อ หน่อไร่นะครับ นี่ครับ ตางเข้าป่า ฮางมดส้มก็จะมีนะ ปุ้น บนปุ้นนะครับ ฮางมดส้มอะครับ บนปุ้นนะ อันนี้ก็เป๋นต้น บ้านผมฮ้องว่าต้นดอกตองก๋งนะครับ ต้นนี้ตี้เปิ้นเอาไปทำไม้กวาดนะครับ เนี่ยก็จะเป๋นลักษณะนี้นะครับ ครับ อันนี้คือดอกไม้ไร่นะครับ ไม้ไร่ออกดอกแล้วนะครับ ภาษาเมืองเปิ้นว่า ดอกไม้ไร่ออกนี่มันจะต๋ายผุยนะครับ ครับ ยิ่งเข้ามาลึก ยิ่งเข้ามาในป่าดงแต๊ๆ ก็ มีแต่ต้นไม้ ต้นหน่อนะครับ เป๋นป่าดงเลยนะครับเนี่ย ดู บ่ฮู้ว่าเฮาเข้าไปในสุดปุ้น มันจะมีหยังพ่องนะครับ ครับ ติดต๋ามผมมาเลยนะครับ ว่าเฮาจะไปเจอหยังพ่องเนาะ ครับ เข้าป่าหน้าแล้ง มีก้าเสียงนกเสียงกานะครับ ผ่อไปตังใดก็มีแต่ต้นไม้นะครับ ไม้เบญจพรรณต่างๆ นะครับ ต้นก็เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับนี่ดู สุดป๋ายเลยนะ คิดว่าถ้าเข้าไปถึงในปู้นแต๊ๆ นะ คงจะมีสัตว์ป่านะครับ เพราะแถวนี้เป๋นเขตอนุรักษ์นะครับ เปิ้นหวงห้าม เปิ้นบ่หื้อล่าสัตว์นะครับ สัตว์ป่าทุกชนิดนะครับ เปิ้นจะห้ามล่าเลยนะครับ คนใดเจ้าหน้าที่เปิ้นจับได้ก็โทษหนักอยู่นะครับ ครับ ก๋านเดินป่านี่ก็ต้องระมัดระวังตวยนะครับ บางทีเฮาอาจจะไปโดนตั๋วผึ้ง ตั๋วต่อ หรือว่าแมลงต่างๆ นะครับ หรือว่างูก็อาจจะเป๋นไปได้นะครับ เพราะในป่านี่มันรกทึบมากนะครับ ดีนะครับ ถ้าเฮามาช่วงหน้าฝนนี่จะเข้าบ่ได้เลยนะครับเนี่ย เพราะป่ามันอุกขนาด อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเครือหยังฮะ เครือเขาหยังบ่ฮู้นี่ เครือเขานะครับ นี่เป๋นป่าเบญจพรรณผสมกับป่าไผ่นะครับ ครับ เฮาอยู่ตี้บนสูงๆ นี่ผ่อลงไป ตังลุ่มมันก็เป๋นสวนของจาวบ้านนะครับ สวนลำไยนะครับ นี่ครับ ป่าไม้บวกสวน สวนนี้ก็อยู่ต๋ามป่าเหมือนกั๋นนะครับเนี่ย คิดว่าคงจะบ่มีใบโฉนดแน่นอน คิดว่าคงจะเป๋นใบ สปก. นะครับ ลำไยก็จ้อขนาดเลยดู ลำไยจาวบ้านนะครับ นี่ครับ มันติดป่าเลย ครับ เป๋นใดพ่องครับ ไปแอ่วป่า บ่เจออะหยังสักอย่าง ฮ้อนบ่ดาย วันนี้ผมก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ก็จะไปลืมนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาตวยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม วันหลังผมจะหาคลิปใหม่ๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแหมนะครับ ขอบคุณครับ